เหมียวเหมียวแมวทหารรับจ้างมาแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผม P'Meow หนึ่ง วันนี้เรามาเล่นเกมดินน้ำมันกันนะครับเออ ถ้าถามว่าผมไปไหนกับ อาร์ วี เดี๋ยวผมกลับไปเล่นครับ อาร์ วี แต่อยากกลับมาเล่นเกมดินน้ำมัน คลิปไปเลยดีกว่า พอดีอยากลองเล่นเกมดินน้ำมัน เฮ้ย นี่มันแมปที่อะไรวะเนี่ย เสียงเพลงโคตรดังเลย ขออนุญาตเบา ไก่ขันซะด้วย เฮ้ย แมปอะไรเนี่ย จำแมปบ่ได้เลย ไม่ได้ คือผมก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเล่นนะ แค่ว่า มันเคยเล่นแล้วแหละ แล้วก็กลับมาเล่นใหม่ แต่ตอนนั้นผมเล่นเซิร์ฟอินโด ผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟไทย <laughs> ถามว่าผมเติมไหม ผมไม่ได้เติมเลยนะเซิร์ฟอินโด ผมก็เล่นๆไปแค่นั้นแหละ เออ เราขอลังทายแล้วกัน แม่ง damage เราก็ไม่ค่อย เอ๊ะ ไม่ใช่ damage ฝีมือเรา ไม่มีขนาดนั้น โอ้โห สาเล็งไว้ตรงบ้านกลับไม่ถึง อันนี้มีไว้ทำไม อ๋อ นี่คือเงิน ทำไมกล้องมันดูกากจังเลย ต้องการกล้องดีๆกว่านี้ โอ้ย ค้างซะด้วย โอ้โห ดีจริงๆ ผมแหลกกับเกมดินน้ำมันนี่ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเลย เฮ้ย พูดตรงๆนี่แหลกกับเกมดินน้ำมันได้ไงวะ อ้อ ลืมไปแหลกได้นี่หว่า เพราะเครื่องมันกาก เอ้ เอานี่ดีกว่า แนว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  เฮ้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  อะไร ลูกซอง สักสิบด้วยน้องประเด็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อยนวมเล่น เออ ไม่รู้ว่า ดักคนโง่แล้วกัน เฮ้ย ปืนดีขนาดนี้ไม่เอาได้ไง เฮ้ย เจอคนด้วย เอ้ย ทดสอบฝีมือ ไม่โดนอะไรเลย ป้าย ไล่เลย ไล่เลย ไล่กระทืบ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นบอทนะทุกคน นี่ไงตัวบอทโชว์ทุกคน อะคือเอาจัด อีกตัววิ่งไปไหนวะ เฮ้ย เจอละ วิ่งไปนู่นที่มีคนอยู่ใช่ไหม บางครั้งก็แยกไม่ออกระหว่างคนกับบอท แต่นี่น่าจะคนหรือเปล่า ขอลองเช็คหน่อย
Kill.
ปุ่มซูมมันแย่มาก ผมว่าผมควรปรับ หน้าที่ปรับปุ่มดีกว่า พันยาแล้วปรับปุ่มเลย ปุ่มยิง ขึ้นมาอยู่นี่ไปเลย โอเค เก็บคร่าวๆก็พอ ไม่ต้องเก็บเยอะแล้วผม อันนี้น่าสน นี่คืออะไร เงิน อื้อหือ โอ้ตรงๆสาเหตุที่มันทำคลิป Free Fire ก็ คือคลิปมันนานกว่าจะ อืม คลิปมันนานกว่า อาร์ วี เพราะมัน ง่ายๆมันใช้เวลานานเกินอะ ก็นึกว่ากลับระเบิดเด้งเข้าตัว ไปเลย เฮ้ย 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 ยิงไหน ยิงไหน ไอ้นี่จะคนนะเนี่ย แม่งยิงชัดขนาดนี้เนี่ย มันยิงกันทะลุกำแพงได้ไงวะ ไปเลย มันยิงซ้อนผมอ่ะ ไอ้ชั่ว อ้าว ได้คิวซะงั้น ไอ้พวกยิงซ้อน เดี๋ยวเจอกัน ต้องรีโหลดกระสุนด้วย ระวังคนไอ้มาซ้อนหลังด้วย โอ้โห นี่มันบอทจริงไหมเนี่ย แต่ก็น่าจะเป็นบอทอยู่นั่นแหละ เชื่ออย่างนั้น คาตาน่ามาแล้ว คาตาน่า วิ่งไปนู่นนี่หว่า ไอ้นั่นน่ะ เออ จะมานั้นทำไมวะ ตายไป ของโรงพยาบาลก่อน เฮ้ย อันนี้ไป ยูฮูยูฮูยูฮู เล่นๆนะมีสโคปดีๆ โอเค ผมอยากเปลี่ยนปืนแล้วว่าปืนมันดูไม่ดีเลย นี่ไงเล่นกับความ แหลกแหลกโคตรแหลก เสียงพัดลมเข้าก็ขอโทษด้วยแล้วกัน สิบหกนัดเองเหรอ อืม โคตรกระตุก โอ้ยค้างเลย พอดีผมมีแอปในตัวเยอะนะทุกคนไม่ต้อง <laughs> พอดี น่าจะตัดได้แล้วแหละเออแต่แค่แอปมันเยอะเฉย มันก็เลยทำให้ยังกระตุกอยู่เหมือนเดิม ใช่ไหมล่ะเพื่อน โหแม่งมันยิงแบบนี้นี่หว่าไอ้นี่เป็นบอทไม่เป็นไรเรายิงได้ ถ้าเป็นคนจริงเนี่ยผมน่าจะตายกับไอ้ปืนนี่นะ เออแค่นั้นแหละ เปลี่ยนปืนด่วน ปืนนี้แม่ง ใช้ไม่ได้ ไหนมีปืนอะไรดีๆไหม ยอมใช้ปืนนี้ดีกว่า ใส่กระสุน เดี๋ยวนะอันนี้โอเค อือ ไปแล้ววิ่งเลย อันนี้มันเปิดยังไงนะ คือต้องมีคีย์การ์ดยังไม่มี เฮ้ยสเต็ปขับรถสเต็ปขับรถ กดขับรถตรงไหนวะ ตรงนี้คือไปตรงนี้คือเลี้ยวแม่งไม่ชินเลย มา ทำให้มันจะชินหน่อย เจอคนที่ไหนเหยียบที่นั่น อย่าปิงก็พอเจอละคนนึง เฮ้ยน่าจะเป็นคนจริงมันตั้งไอวอ เนี่ยคนจริง จะหยุดทำไมอะไม่เข้าใจเลย แม่งหน้าก็ยิงหลังก็ยิง แม่งเอ้ย ดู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 มันเล่น หน้าก็ยิงหลังก็ยิง โอ้โหเอ้ย ไม่ได้เลยว่ะ <laughs> แต่คลิปนี้ไม่ตัดนะขี้เกียจตัดเกมนี้ อา วี จะตัดให้อยู่แต่เกมนี้ไม่ตัด บอกไว้เลย ดูดิ เน็ตแม่งใช้เยอะเกิน โอ้โห เครื่องก็ร้อนแล้วด้วย ไม่ใช่เพราะร้อนเพราะ Free Fire นะ ร้อนเพราะ Honkai เนี่ย ไปมาก่อนด้วยซ้ำก่อนที่จะมาเล่น แล้ว bug เลย โอ้โห bug ไม่มีชื่อ ก่อนก็ได้ สักตา นี่มาแล้วทุกคน ใครเปิดไมค์วะ เบอร์สอง เบอร์สองชื่อ โอ้ยค้างแล้ว ทุกคนว่าจะมีคำหยาบหรือเปล่าเนี่ย ดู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  ผมใช้ skin สาวไม่ได้ ดูมันเล่นกัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขึ้นไปทางนี้ โอเค ด่านนี้มันด่านอะไรเนี่ย ทำไมผมไม่เคยเห็นเลย ดักให้เพื่อนอะ โอ้โห โคตรกระตุก อย่างนี้ผมจะยิงยังไง แม่งยิงสองนัดแล้วกระตุกด้วย โอ้โห ดีจริงๆไอเกมบ้านี่ ไม่ติดว่าเล่นฮองไกมาก่อนนะ แม่งกระตุกชิบหายเลย
First blood.
อื้อหือ
Double kill.
อืมไม่เอาหมอก เอื้อ เรียบร้อย นี่ <laughs> เด็กนี่หว่า ไอเด็กหน่อย แม่งมันเดินรวมกลุ่มกันแล้วเราแม่งเดินอะไรกันไม่รู้เนี่ย เออ ว่าไม่ได้ ผมแม่ง damage น้อย กระตุกแม่งยิงไม่ได้เลย ไปอ้อมดีกว่าผม อ้อมไปด้านหลังน่าจะดีสุดเว้ย เราจะไม่ได้แค่หลัง คือหลังสุดๆเลย ดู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 โอเค หลังสุดเลย หลังสุดเลย เราไปหลังสุด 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 แต่มันเกาะกลุ่มกันนะ โอ้โห ดูดิ ทำไงดีอะมันเกาะกลุ่มกันนะ หลบก่อน โอ้โหแม่งมันปืนโอ้โหปืน เรียบร้อยครับ โชว์ความโง่ให้คนดูเห็น โอ้ยมาเจอไอ้พวกแม่นหัวด้วยแฮะ จะเล่นยังไงล่ะผม จะเล่นเก่งขนาดนั้น เอาซะหมดฟอร์มเลยดูดิ นี่ไงซื้อลูกซองศักดิ์สิทธิ์มากันละแต่ละคน เฮ้ยด่านนี้ลืมดูต้องใช้ของยิงไกลนี่หว่าแล้วผมไม่เอาของยิงใกล้มาอย่างเดียว แต่มันไม่มาฝั่งนี้หรือเปล่า ไม่แน่ยังไม่เห็นมันเลย นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้โหแม่งมาแบบนี้ โอ้อีกตัวก็มาอีกตัวแม่งก็เดินมา <laughs> ไหนมันเป็นสาเหตุที่ผมไม่ค่อยเล่นเนี่ย เอ้ยใครจะว่าพี่กากก็ได้นะ พี่ไม่เถียง ไอเด็กน้อยนี่มันบ่นอะไรวะ ต้องเอาของมากันกะลาหัวตัวเองด้วย แล้วดูมันยิงกันดิ ไปดักหลังก็ไม่ได้ ไปทางนู้นกันเนาะ ผมนี่แหละจะไปดักหลัง ดูก่อนหลังทางไหนโอ้โหแม่งไอ้ไอ้นี่อีกแล้วเหมือนรู้อะ พันยาก่อนเลย โอ้โหทางเข้าไม่ใช่ทางนี้ นั่นไงไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงเออสวยกระทืบมันเลย มองไม่เห็นปุ่มอ่ะ นี่ไงให้เพื่อนแบกด้วยโอ้โห ผมนี่โคตรดีเลยให้เพื่อนแบก อืม ขอเป็นปืนอื่นยังจะดีกว่านะเนี่ย ปืนนี้ยังดีกว่าไอ้นี่เลย พูดตรงๆ ด่านอะไร ไอ้ด่านอวกาศเหรอชิบหายละ เล่นด่านนี้ไม่เก่งซะด้วย ต้องให้เพื่อนแบกอะ ไอ้นั่นมันเก็บห้าคนเดียวอะเออ ก้ามวยที่อยู่คนแรกนั่นแหละ ใช่ เราจะไม่กระโดดไปโง่ๆแบบนั้น แต่มันกลางไอวอลเพราะฉะนั้น <laughs> มันไม่ได้โง่ ตามเกาะกลุ่มกันไว้ พวกของ <laughs> สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าขี้ขลาดนั้นจะเกาะกลุ่มกันไว้ มันแยกกันละ โอ้โห โดนแค่เดียว โอ้โห ตกซะด้วยประเด็น อื้อหือทำไมมันยิงโดนอ่ะ ทำไมมันโดนอ่ะ แล้วผมยิงไม่โดนอ่ะ ไอตอนกระโดดยิงเนี่ยผมก็ยิงนะ แต่ยิงไม่โดน วันนี้เก็บหมดคนเดียวกะ <laughs> แต่ถ้าแพ้ตานี้คือแพ้เลย ซึ่งแพ้จริง แต่ด่านนี้มีฮิวแล้วเหรอ โอเคพอจบเลิกลบด้วย โอเคพอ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  เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าผมลบจริงเลย โชว์ให้ดูด้วยเลยว่าลบจริง ไม่ติงนัง ไอเกมดินน้ำมันไม่น่าเล่นเลย จะว่าพี่กากพี่ก็ไม่ว่าหรอกนะ ถ้าทุกคนจะว่าเออ เพราะเออเล่นไม่เก่งจริง เพราะฉะนั้นลบไปเลย แล้วอย่าเจอกันอีก ถ้าถามว่าผมทำไมเล่นฮองไกในไหนก็บอกว่าเล่นฮองไกในแอปนี้ โอเคนะ แล้วก็ไม่ต้องบ่น เอาพี่เล่นไม่เก่ง แค่อยากลองกลับมาเล่นเฉยๆ ไป